เหมานี่มา
โอ้ยเต็มหม้อเลยนะคะ2 โลแก่3 โลไป
เผื่อแม่มาเผื่อเขาให้มา
แกงกัวพริกนะคะส้มลม
อันนู้น
มีทั้งตับมีทั้งหัวใจมีทั้งไรเรียบร้อย กับเนื้อหน้าทองมันนะคะกลิ่นร้อยพอหัวมันอ่อน เต็มหม้อเลยก็เอามาอย่าแมวนี่อย่าแมวแกง่ายก็ หุงข้าวให้เขากันหม้อหนึ่ง
เอานี่เอาเดี๋ยว
แต่น่ากินพอหัวมันอ่อน หัวมันไม่น้ำกินมันตาย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่ย่อยเลยอ่ะ
ส้มลมนะคะส้มลม
อ๋อมึงเอาไปเล่นในห้องไปไปเล่นในห้องไป ไปเล่นในห้องไป
เนื้อเปิ่นทองมันกินร้อยของเนื้อหัวอ่อน เกี่ยวกุบกับกุบกับนี่มีตับมีหัวใจ
ชอบสาว
ไม่กูกระใส่ไปมั่งแล้วนะคะ โอ้ยน่ากิน แกงกัวพริก เครื่องแกงประมาณ3 ขีดนะคะยายแมวใส่ อ้อม
มันหวนตรงยังกูมันเลยแต่ว่า
ยัง
ไม่ใจยังเลย
ใหญ่ก็ไม่แบบตัวเยอะมาเยอะ
อืม ร่อย
ว่า ลูกมาจากการบนนะว่าโบนูคุยกันเหมือนแบบมันลูกมานี่ เราจากลูก อย่างที่ไอ้โบนี่ลงไปเดินนู่น เรื่องอย่างโลเลย
เดี๋ยวจะเคี่ยวไว้สักพักนะคะกล้วยอ่อนๆ เสร็จแล้วนะคะแกงเนื้อวัวแกงคั่วพริกนะคะ
เรียกยังไง มาแล้วหนูเอา
โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ
มาหมดย่าให้อยู่เลย
โอ้ข้าวสวยร้อนๆ โอ้ยน้ำลายไหลส้มลมนะคะบะมีต่างตับมีต่างหัวใจ เนื้อเปื่อนตองกินน้อย เอาโอเคนะคะเสร็จแล้วแกงคั่วพริกเนื้อวัวค่ะ โอ้ร่อยแล้วนะคะแกงส้มลมเนื้อวัวอ่อนนะคะเนื้อวัวอยู่15 16กะ หย่อนย้อนอยู่นะคะ ไม่ต้องเคี่ยวเลยค่ะ
หัวที่บอกย้อนย้อน
เหมือนจะละลายในปากนะคะ เพราะว่าหัวมันอ่อนมาก
ตัวที่มายกยกที่บอกหย่อนย้อน
ละลายในปากแล้ว
โอ้ยร่อยถ้ามีลูกตอนะลูกตอปัดเป็ดหมดแล้ว
มันได้ไปได้หมดนะ ไม่เกี่ยวค่ะกะกินเอาลูกตอนไม่กิน
นี่ตับ โอ้ร่อยนะคะ
โตยังอยู่ในนั้นเนี่ย
มีตับ มีตับมีหัวใจมันนะคะ
ปากนั้น
โอ้ยร่อยมาก เคยกินนะปักนอมาตาอย่าแมวมีแกงเลย สุดยอด
โอ้มาเด้นี่
นุ่มละลายในปากเลยนะคะเนื้อวัวอ่อนเนื้อวัวอ่อนนะคะ
มา นี่ คุณได้ว่ากูลูกโตอยู่ในนี้ต้อง
15อย่าง10บล็อกนะคะเนื้อวัวใหญ่แมว แกงคั่วพริกปลอมค่ะ
นี่โต